Fitting กันตลอดทั้งวันนะฮะ
โอ้
ล่าสุดเช้านี้เป็นคิวของพระนางคุณหนูฉันทนานะฮะจะสดใสซาบซ่าขนาดไหนไปชมกันครับ ชื่อเรื่องก็ออกแนวลูกทุ่งลูกทุ่งนะฮะงานนี้เลยไม่แปลกใจที่พระนางในละครคุณหนูฉันทนาทั้ง 3 คู่ชู้ชื่นมีหนุ่มต่ายณัฐพล สาวโดนัทมนัสนันท์นำทีมนะฮะหนุ่มกิกดนัยสาวโอ๋เพชรลดาแอนนี่หนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐมา fitting เสื้อผ้าหน้าผมให้ออกแนวแฟชั่น on street นะฮะกับกันแบบสุดฤทธิ์นะฮะแค่
ค่ะ
costume นักแสดงในเรื่องก็มันแล้วนะฮะโดยเฉพาะสาวโดนัทเนี่ยขอโทษนะฮะมีชุดวับวับแวมแวมสไตล์นักร้องมาให้เบิ้งกันอีกด้วยล่ะค่ะ
เออ โอ้
แต่ในเรื่องนะฮะต้องโดนจับร้องเพลงกับเขาด้วยหรือเปล่าต้องไปฟังกับโดนัทครับ
เขาเป็นนักเรียนเมืองนอกมาก่อนค่ะ
เขินเลย สาวโรงงาน ก็จะเป็นชุดที่แบบว่าแม่บ้านในบ้านพาไปซื้ออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกเราก็แต่งตัวแบบนี้แหละไปสมัครงานแล้วทุกคนก็บอกไม่ได้มันผิดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นลุคนั้นแต่สักพักจะชอบแบบนั้นค่ะในเรื่อง <laughs> พอรู้สึกว่าเอ้ยน้อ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 ยๆสบายดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเป็นสาวโรงงานก็ ค่อนข้างที่จะแบบตื่นเต้นนิดนึงนะคะเอ๊ะเราจะยังไงเปิ่นๆตลกตลกยังไงแต่ในเรื่องนี้คือเรียบร้อยนะคะก็ จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี
ค่ะ
คอยช่วยเหลือโดนัทตลอดค่ะ
ของอันนี้ก็ค่ะของอันนี้นี่จะตรงข้ามกับเขามั้งอันนี้แง่ดีนี่แง่ลบนะคะเป็นขาวกับดำมาค่ะจริงๆแล้วเสื้อยืดเสื้ออย่างนี้เราจะใส่ไม่ได้นะคะแต่ว่าเราจำเป็นต้องใส่เพราะว่าเสื้อยืดตัว199ไม่รู้ว่าเขาใส่ได้ยังไงอะนะคะเราจะเป็นต้องใส่เพราะเราเรื่องนี้เราเป็นสาวโรงงานนะคะแล้วก็โรงงานเย็บผ้าเนาะ ประมาณนั้นนะคะ
สาวโรงงานตอนนี้ทันสมัยมากค่ะ
คือในเรื่องรับบทเป็นดีเจครับ ก็เลยต้องแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนิดหนึ่งอะไรเงี้ย
แล้วแต่งตัวไม่แพ้กันเลยนะฮะ โดยเฉพาะอ๊อฟนี่ต้องเป็นคนที่สีสดทุกชุดเลยในเรื่องนะครับ แต่งตัวธรรมดาสีขาวดำไม่มีเลยฮะ
ก็จะเป็นดีเจแต่ออกแนวดีเจลูกทุ่งครับ
นิดนึงเฮ้ยแต่ก็ยังโอเคนะ
<laughs> เพราะดูจากเนี่ย
ยังดูทันสมัยอยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ใช่ครับผม
คือผมกับกิกเป็นเพื่อนสนิทนะครับเป็นดีเจแล้วส่วนนี้เป็นนักร้องคือเราเองเราก็จะเจอเขาบ่อยเหมือนกันก็ค่อนข้างสนิทเพราะว่าเราเป็นพิธีกรให้คอนเสิร์ตเขาบ่อยอะไรเงี้ยครับ
เป็นนักร้อง ใช่ครับ
คงไม่ยากเท่าไหร่หรอกเพราะว่าประสบการณ์การขึ้นเวทีการอะไรก็การ entertain คนดูมันต้องใช้ในละครเรื่องนี้อยู่แล้วก็ไม่น่าจะยาก
ก็ค่อนข้างจะใกล้ตัวครับเพราะว่าเคยเป็นดีเจมาก่อน ก็แต่จริงๆก็ปรับนิดหน่อยเพราะนี่มันคือลูกทุ่งอะไรเงี้ย
ยากแน่นอนครับเพราะว่า <laughs> เป็นดีเจต้องพูดเก่งพูดคล่องอะไรพวกเนี้ยแล้วแบบผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ย ก็ต้องศึกษาดูว่าดีเจเขาพูดยังไงเสน่ห์ของดีเจเป็นยังไงครับผมก็ต้องไปศึกษาทำกันบ้านอย่างหนักครับ
ก็น่าจะสนุกนะโดนัทอ่านบทแล้วแบบอยากถ่ายอะ
โอ้แบบน่ารักมากอ่านแล้วแบบยิ้มตลอดคิดตลอดนะบท
ตลกดีค่ะ
ได้เห็นดูแบบในลุคใหม่ๆ